วันนี้ฝนก็ตกอย่างต่อเนื่องมา ยังไม่ยอมหยุดนะ น้ำในแม่น้ำก็ขึ้นมาแล้ว น้ำขึ้นมาแล้วเยอะแล้ว บริเวณนี้ได้ตัดหญ้าออกไปเมื่อวานนี้แล้ว ทำให้พื้นที่นี้โล่ง สามารถมองเห็นน้ำในแม่น้ำได้ ทุกครั้งตรงนี้จะรกหมดเลย รกจนทำให้งูเหลือมขึ้นมาจากตรงนี้เข้าไปหาหลวงปู่พี่น้องน้องเหมียว วันนี้ก็มาถ่ายภาพในแม่น้ำหลังวัดให้กับทุกๆ ท่านได้ดูนะ มันเป็นป่ารกจริงๆ ครับ มันมีสารพัดสัตว์อยู่ในนี้ครับ น้ำเริ่มขึ้นมาแล้ว ปีที่แล้วขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลยนะ ถึงกอไผ่นี้เลย นี้ฝนตกก็ไม่ทราบว่าจะทำอะไรยังไง <laughs> น้องเหมียวน้องไก่ก็คงจะนอนกันอยู่ในนั้นนะมั้ง เดี๋ยวลองไปถ่ายบรรยากาศน้องเหมียวพักผ่อนกันให้ทุกคนทุกท่านได้ดูเนาะ สำหรับกุฏิตรงนี้ยังรอวัสดุอุปกรณ์ยังไม่มานะ เนื่องจากทางร้านจำหน่ายยังไม่เข้ามาส่งให้ ส่งมายังไม่ครบ แล้วฝนตกด้วยนะ ครับ ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตรงนี้ให้ดูหน่อยนึงครับ ก็ไปดูข้างใน น้องๆ เหมียวก็นอนอยู่ข้างในแล้ว หลวงปู่เปิดพัดลมให้เขาด้วย เพราะแมลงวันตอม คงจะหลับกันแล้วเนาะ เข้ามาตรงนี้ ดูน้องเหมียวนี่ก่อนเลย ใครอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ย ใครเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะส้มทอง น้องส้มทอง น้องส้มทองนอนลงพนักเก้าอี้ของหลวงปู่ หลวงปู่นั่งอยู่ตรงนี้ คนก็นั่งตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือที่นอน นอนเปิดผ้าออกไปก็จะเห็นเป็นกลดนอนบนเพิงนี้ เมื่อคืนฝนตกก็ไม่สาดนะ อากาศเย็นสบายดี ตอนนี้แมลงวันตอมก็เลยเปิดพัดลมให้เขานอนกัน น้องส้มทองนอนคนเดียวเหรอ ส้มทองเริ่มโตใหญ่แล้วนะเนี่ย <laughs> เริ่มโตแล้ว โตจะเท่ากับชุดสี่สหายแล้ว สี่สหายมีทองเข้ม ทองอ่อน น้องทอง แล้วก็ทองเล็ก กับเปิดพัดลมไล่แมลง น้องเหมียวนอนเล่นกัน นอนเล่นตรงนี้ใครบ้าง นี่มีใครอีก <laughs> อ้าว นอนท่าไหนลูก ให้มานอนลิ้นห้อยด้วยลูก ฮะ ไม่แลบลิ้นด้วยล่ะ น้องทองเล็ก ทองเล็กนอนแลบลิ้นด้วย เออ แลบลิ้นด้วย ทำไมนะฮะ เป็นไรเหรอ <laughs> ทองเล็กเขาเป็นโรคชักกระตุก ก็เคยชักช่วงนู้นนานแล้วนะ ปีที่แล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่ชักแล้ว อันนี้ดีแล้ว นี่น้องลายหางม้วน ลายหางม้วนนอนท่าไหนลูก อุ้ย นอนกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกหนวดเป็นไรนะ นอนฝันเหรอ นอนฝันดี นอนฝันดี เอามาทางนี้ โอ้ย กลุ่มใหญ่เลย นี่ใคร บุญทอง ใครนอนกอดเนี่ย ใครนอนกอดบุญทอง ใครนะ ใครเนี่ย มองหน้าไม่เห็น จำไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อน เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยนอนกอดบุญทอง อันนั้นใคร อ้าม <laughs> น้องเงินขาว น้องเงินขาวก็กอด แล้วกอดเพื่อน แต่งเลียๆ ให้เพื่อนด้วย โอ้ น้องทองอ่อน เอ้ย ทองเข้ม ทองเข้ม น้องทัพทวี อันนี้ใครนอนหงายท้อง ใครนอนหงายท้องสบายใจ ใครเอ่ย ใครเอ่ยเนี่ย <laughs> น้องทอง น้องทองนอนปากไม่มิดไม่ชิด สามสีเล็ก สามสีเล็กนอนกับใคร เทา น้องทองอ่อน นี่มุดนะ นี่จำไม่ได้ใครเนี่ย นี่ดำ ดำ ใช่ไหม ไม่ละ ดำ ดำเล็กตาหวานกับนี่ของสมบูรณ์ สมบูรณ์ <laughs> นอนกันเต็มสบายเลย มาทางนี้บ้าง ทางนี้บ้าง มาทางนี้ อันนี้สองสหายนี่ลูกของแม่นวลชวี สีดำเท้าขาว สีดำเท้าขาวสี่ แล้วก็สีดำเท้าขาวสอง นี่น้องโชคทวี ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ มณีโชค มณีโชค น้องหนึ่งอนง หนึ่งอนงนอนอยู่ตรงนี้ อันนี้บุญชอบ บุญชอบ อันนี้ใคร สามสีใหญ่ น้องเทา เทาขาว น้องสองสีตาหวาน นี่น้องสหาย หนึ่งสหายมาใหม่ <laughs> หนึ่งสหายชื่ออะไร ชื่ออะไรเดี๋ยวนะลูก หนึ่งสหายชื่อ หนึ่งเดียวดีกว่าเนอะ หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวมาผู้เดียว อันนี้ชื่อหนึ่งเดียวแล้วกัน หนึ่งเดียว ขอตั้งชื่อให้วันนี้เลยเนาะ น้องหนึ่งเดียวคือ หนึ่งเดียวคือหนึ่งที่มาใหม่ สหายมาใหม่เนาะ ชื่อหนึ่งเดียว ครับ ดูกันไว้ ดูกันไว้ก่อนเนาะ <laughs> ดูท่านอนแล้วสบาย เป็นเหมียวเด็กวัดก็ไม่มีอะไรทำเนาะ ก็กินแล้วก็นอนพักผ่อนกายา ตื่นเช้าขึ้นมาก็วิ่งเล่นกัน ครับ แล้วน้องเหมียวก็นอนกันตรงนี้ บนนั้นอีกเหมียวหนึ่งใครนะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้นอนอยู่ข้างบนนี้ก็มี ข้างบนนี้คือน้องมณีทรัพย์ มณีทรัพย์นอนอยู่คนเดียวข้างบนนี้เลยครับ มณีทรัพย์หลับแล้วลูก หลับแล้ว มณีทรัพย์ มณีทรัพย์หลับอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูทางโน้นอีก มีอีกหลายกลุ่ม อีกหลายที่อยู่เนาะ เดี๋ยวไปดู ตามไปดูซิ อยู่ไหนกันบ้าง ตรงนี้ดูแล้วเนาะ ส้มทอง น้องส้มทองไม่นอนกับเขาเหรอลูก ฮะ นอนไหม ไม่หนาวเหรอ อากาศเย็นนะ หรือว่าชอบนอนใกล้หลวงปู่ นอนใกล้หลวงปู่เหรอ ใกล้หลวงปู่ได้กลิ่นหลวงปู่เนาะ <laughs> นอนได้กลิ่นหลวงปู่ ได้กลิ่นหลวงปู่แล้วสบายใจเหรอลูก ปู่กลิ่นหอมไหม กลิ่นหอมนะ <laughs> อลิงใครนอนอยู่ตรงนี้อ่ะ ใครนอนตรงนี้ลูก บุญส่ง บุญส่งนอนในกล่องนี้เลย <laughs> ส่งนอนในกล่องนี้ ใครนอนตรงนี้คะ ใครนอนตรงนี้คะ บุญทวีโชค ศรีสุดา ศรีสุดา <laughs> ศรีสุดานอนตรงนี้ นี่ใครอีก คนนี้ใครนอนตรงนี้เหรอนี่ ใครเอ่ย ช่อผกา ช่อผกานอนบนนี้ ในกล่อง ใกล้กับศรีสุดา ตรงนี้ก็มีใครเนี่ย <laughs> ใครนอนตรงนี้ลูก บุญทวีชัย บุญทวีชัยนอนนี่เนาะ เดินมาทางนี้ มาทางกุฏิพระอาจารย์บุญธรรม ตอนนี้พระอาจารย์บุญธรรมไปหาหมอ ไปหาหมอเนาะ หมอนัดตรวจสุขภาพ ท่านไม่ค่อยสบาย เป็นโรคหลายอย่าง ความดัน ความเบาหวาน เส้นเลือดอุดตัน กินยาสลายลิ่มเลือด แล้วก็ไปตรวจอาการต่างๆ เนาะ มาทางนี้เจอน้องเหมียว เจ๊นวรัตน์ เจ๊นวรัตน์นอนอยู่กับจินตลา นวรัตน์จินตลานอนอยู่ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้นะ มาด้านนี้ใครเอ่ย ใครครับ พิชิตชัยครับ ผมชื่อพิชิตชัยครับ พิชิตชัย พิชิตชัย พิชิตชัยอยู่ตรงนี้ครับ ไปละ ไปละนะ พักผ่อนเด้อลูกเด้อ พักผ่อนนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็ไก่ๆ ทั้งหลาย น้องๆ ไก่ พี่ๆ ไก่ <laughs> ลูกๆ เจี๊ยบ ไก่ก็จะไม่นอนกลางวันนะ กลางวันก็เดินเที่ยว เดินเล่น เดินหากิน หาอาหารกินไปได้ตลอดทั้งวันไก่ จะนอนเฉพาะกลางคืนเท่านั้น ถ้าดวงอาทิตย์ตกดินปุ๊บก็ต้องเข้าที่นอน ตอนเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นก็จะออกมาจากที่นอน คือเป็นธรรมชาติ สัญชาตญาณของไก่ พื้นที่ของวัด สวนวัด นู่นยาวไปทางโน้น ถึงพุ่มไม้ใหญ่ๆ โน้น อันนี้พี่นางสายัณเป็นผู้ปลูก ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพด ปลูกกล้วย ปลูกฟักทอง ค่อยปลูกดูแลกันไป เพื่อประโยชน์หลายๆ อย่าง มีมะละกอ มะละกอก็มี หิวข้าวกินข้าวกันเนาะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรทำนะครับ เอาหาเม็ดไว้ให้เนาะ หาเม็ดไว้ให้ หิวก็กินนะลูก หิวก็กินครับ ได้ยินเสียงเจี๊ยบเจ้าใครเอ่ย ใครมา <laughs> สีนวล ไม่ใช่สีนวล สีไพร <laughs> หลวงปู่จำผิดเลยเหรอ สีไพรขึ้นมาครับ สีไพรขึ้นมา สีไพรกินอาหารกับเขานี่ มา กินด้วยกันนี่เลย กินด้วยกันนี่ เจ๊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  ไม่กล้าเข้ามาเหรอ เนี่ย กินด้วยกัน อยู่ด้วยกัน กินด้วยกัน รักกันเนาะ อยู่ด้วยกัน รักกันดีครับ ครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้หลวงปู่ก็ขอนำภาพบรรยากาศวัดโป่งชัย น้องๆ เหมียว น้องๆ ไก่ ในวันที่ฝนตกเช่นนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว ห้ามไม่กวนกันลูก น้องไก่ ได้ห่วงใยในความปลอดภัยในความเป็นอยู่ของหลวงปู่ ช่วยกันดูแลพุทธสถานวัดโป่งชัย ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ